สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มีสูตรขนมจีบติ่มซำมาฝากนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการทำเป็นอาชีพนะคะ สามารถที่จะนำสูตรนี้ไปทำได้นะคะสำหรับขนมจีบติ่มซำนะคะ เป็นอาหารที่เรียกได้ว่า ทานได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ หรือทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวค่ะสำหรับขนมจีบนะคะ เป็นได้ทั้งอาหารหลักและก็อาหารทานเล่นเลยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของแป้งซึ่งจะทำให้หนักท้องและก็อิ่มท้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำติ่มซำขนมจีบสูตรไม่ใส่หมูกันนะคะสำหรับเงินทุนนะคะ ที่ใช้ในการทำขนมจีบเพื่อที่จะเป็นอาชีพนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทค่ะ อันนี้รวมค่าตู้เย็นนะคะ ที่จะต้องซื้อถ้าใครที่ยังไม่มีตู้เย็นนะคะ และสำหรับ ทุนค่าวัตถุดิบนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะคะ เตาแก๊ส หม้อกระทะ ลังถึง เข่งใส่ติ่มซำค่ะ กะละมัง เขียง จาน มีด ถาด เสื่อแผ่นเล็กนะคะสำหรับม้วนทำขนมจีบค่ะ และก็ผ้าขาวบางค่ะ ส่วนผสมนะคะสำหรับการทำขนมจีบติ่มซำนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่บดนะคะ สี่จุดสอง กิโลกรัม เนื้อกุ้งสับ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมค่ะ มันแกวหั่นฝอย สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม เกลือ หกสิบ กรัม ซีอิ๊วขาว หกสิบ กรัมค่ะ แผ่นเกี๊ยวสีเหลืองและสีเขียวนะคะ แผ่นสาหร่าย เห็ดหอม และแครอทค่ะ ส่วนผสมเนื้อไก่บดกับกุ้งสับนะคะ รวม หก กิโลกรัม อาจเพิ่มหรือลดปริมาณลงได้นะคะ ตามความเหมาะสม เช่น อาจเพิ่มเนื้อไก่ ห้า กิโลกรัม ส่วนกุ้งสับลดเหลือ หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อลดต้นทุนค่ะ พอได้วัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการทำขนมจีบติ่มซำนะคะ ก็นำส่วนผสมของเนื้อไก่และก็เนื้อกุ้งนะคะ มันแกว น้ำตาลทราย เกลือ และซีอิ๊วผสมคลุกเคล้าในกะละมังให้เข้ากันค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง และนำเสื่อวางบนโต๊ะนะคะ จากนั้นนำแผ่นเกี๊ยวหรือแผ่นสาหร่ายนะคะ มาวางบนเสื่อค่ะ นำไส้ติ่มซำที่ปั้นไว้นะคะ เป็นม้วนกลมๆมีความยาวและขนาดตามต้องการค่ะ มาวางด้านบน จากนั้นค่อยๆม้วนเสื่อนะคะ เพื่อให้ขนมจีบเป็นม้วนกลมแน่นแล้วค่อยๆ แกะเสื่อออกค่ะ นำขนมจีบสาหร่ายนะคะ ไปนึ่งในลังถึงประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ใช้มีดคมนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ ความยาวตามต้องการค่ะ สำหรับขนมจีบเห็ดหอมนะคะ ให้นำเห็ดหอมไปแช่น้ำให้นิ่มก่อน จึงนำไปต้มให้สุกค่ะ แล้วนำเห็ดหอมมาหั่นครึ่งเป็นสองชิ้นค่ะ จากนั้นนำไส้ขนมจีบมาปั้นให้มีลักษณะกลมรี ขนาดความตามความต้องการค่ะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ นำเห็ดหอมที่หั่นไว้มาแปะไว้ด้านบน นำไปนึ่งให้สุกค่ะ และขนมจีบแครอทนะคะ นำแครอทมาปอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดนะคะ นำมาหั่นฝอยใส่ลงไปผสมกับไส้ขนมจีบค่ะ จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนกลมรีค่ะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งให้สุกนะคะ น้ำจิ้มของขนมจีบนะคะ จะประกอบไปด้วยจิ๊กโฉ่วค่ะ ที่มีส่วนผสมของซีอิ๊วหวานค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ และน้ำส้มมะขามค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรของขนมจีบติ่มซำที่ไม่ใส่หมูนะคะ ซึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเราหัดทำใหม่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะลดปริมาณส่วนผสมตามสัดส่วนได้เลยค่ะ และสามารถที่จะนำขนมจีบนี้นะคะ ไปจำหน่ายได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการทำเป็นขนมจีบหมู ขนมจีบกุ้ง หรือเป็นขนมจีบไก่นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมไส้เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามจนจบคลิปค่ะ สำหรับ Maitao Channel นะคะ จะหาข้อมูลดีๆ สาระดีๆ อาชีพดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe Maitao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ